ราศีพฤษภสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไร มาดูลักษณะแรกนะครับ นิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ทำความสะอาดนะครับ เขาเป็นคนที่ รักสะอาดนะ <laughs> คือเขาเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยมีความแบบว่าละเอียดถี่ถ้วนนะครับ เออ เป็นคนรอบคอบนะ เวลาทำงานก็คิดแล้วคิดอีกนะ ตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกกลัวจะผิดพลาดนะ แต่ถามว่า เอ่อ ในเรื่องของคนที่มองรอบข้างเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แบบ เฮ้ย คนเก่งนะ มีความสามารถ เอ่อ สามารถที่จะทำทุกๆเรื่องให้เกิดความสำเร็จได้ ด้วยความละเอียดถี่ถ้วนของเขา ด้วยความจริงจังในการทำงานของเขา ด้วยความจริงจังในการใช้ชีวิตของเขาด้วยนะครับ อ่ะ มาดูซิว่าทัศนคติหลักเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นความเครียดนะ โอ้โห จริงจังอีกแล้วนะ เออ ความรักก็จริงจังนะ เออ เป็นคนที่แบบว่าพอจะบทได้รักใครเนี่ย โอ้โห ปักหัวปั๊มเลยนะ เครียด กังวลใจ อยากจะให้เขารัก อยากจะให้เขาเป็นแบบนั้นนะ อยากให้เขาเป็นแบบนี้นะ ค่อนข้างมีความยึดติดเหมือนกันนะครับ แต่ก็เหมือนแบบทุ่มเทอะ เออ ทุ่มเทจริงๆนะ ก็คือขอให้คนนี้คือขอให้เจอคนจริงใจสักทีอะไรแบบนั้นนะเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ มาดูซิว่า แล้วเขาเป็นคน introvert extrovert ไพ่ขึ้นในเรื่องของเขาเป็นคน introvert นะครับ คือเขาอยากที่จะมีความสุขในสถานที่ของตัวเอง แล้วก็ไม่อยากที่จะให้ใครมาทำร้ายนะ ในเรื่องของความรู้สึก ไม่อยากให้ใครมากดดันตัวเขานะ มีพื้นที่ของตัวเองมีความสุขก็พอแล้วนะครับ แล้วดูซิว่าอายุมากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ หากคุณอยากจะครองใจลักษณะที่หนึ่งนะครับ จะทำอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นเจ็ดเหรียญนะครับ อืม คนคนนี้นะ เพียงแค่เข้าหา อืม เพียงแค่สร้างความชัดเจน อืม ในการพูดคุย ในการแสดงความรักนะ เนี่ย เขา เขารอคอย เขาจริงจังอยู่แล้วเนี่ย พอเพียงแค่เทใจเข้าหาเนี่ย โอ้โห คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เขาเข้าหา เขาทักหา เขาพูดคุยนะ คุณแทบจะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยอะ เพียงแค่คุณต้องแสดงความจริงใจพอ ก็พอแล้วอะนะ อย่าที่จะไม่จริงจัง อย่าที่จะลังเลสงสัย มาๆไปๆหายๆเนี่ย ก็มันไม่ค่อยดีนักกับตัวเขานะ เพราะเขามีความกังวลใจในเรื่องของความรักอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเสน่ห์นะ เอ่อ ของชาวราศีพฤษภนะครับ ในปี สองพันหกสิบแปด นะ คุณย้อนกลับไปดูได้นะ คือความคลั่งรักอยู่แล้วนะ เออ คุณมีเสน่ห์ของตัวคุณอยู่แล้วนะ เข้าหาดูแลเอาใจใส่ก็ยิ่งเติมเต็มนะครับ แล้วก็ได้รักมาครองสำหรับลักษณะหนึ่งได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูต่อมานะครับ ลักษณะที่สองเป็นอย่างไร ดูซิ นิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นการให้นะ เออ เขาเป็นคนที่มีความเมตตาสูงนะ เออ ชอบให้ ชอบที่จะช่วยเหลือนะครับ เห็นคนตกทุกข์ได้ยากไม่ได้นะ เออ เห็นคนแบบขอทานอะไรเงี้ย หรือว่าเห็น เอ่อ ใครที่แบบขอความช่วยเหลือเนี่ย ช่วยหมดเต็มที่นะ เออ ไม่มีเงินก็จะช่วยอีกเนี่ย เป็นคนจิตใจดีงามมากนะครับ แล้วทัศนคติล่ะ ทัศนคติเป็นอย่างไร ดูซิ โอ้โห ทัศนคติไพ่ขึ้นสวดมนต์เลยนะ โอ้ จะดีไปถึงไหนเนี่ย โอ้โห คือ คือเขาเป็นคนที่จิตใจดีนั่นแหละ แล้วก็เหมือนเขาปรารถนาอยากจะให้คนที่ไม่ว่าใครก็ตามที่มาคบกับลักษณะที่สองเนี่ย เขาพร้อมนะที่จะดูแล พร้อมที่จะเอาใจใส่ พร้อมที่จะให้ความรู้สึกดีๆนะ เออ มีอะไรก็ให้ไปหมดนะ มีบ้านให้บ้าน มีรถให้รถเลยนะครับ เป็นคน introvert หรือ extrovert ดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะ จริงๆแล้วเขาก็มันเหมือนเขาอยากจะให้อย่างเดียวอะ ก็ไม่ต้องการให้ใครมาให้อะไรเขาอะ นะ เขาเป็นผู้ให้อย่างเดียวเลย ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องอะไรมากนัก ไม่ต้องมาพูดคุย ไม่ต้องมาอะไรเยอะแยะ หรือไม่ต้องการให้ใครมาทำอะไรตอบแทนเลยนะ เออ เขาเป็นคนแบบอยู่ของเขาเองอะ พอจะไปเจอใครก็ขอไปเจอเองมากกว่านะครับ แล้วอายุล่ะ มากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่ามีอายุน้อยกว่าคุณนะครับ แล้วเขาเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ก็เป็นคนไทยนะครับ ถ้าคุณอยากจะครองใจนะครับ ลักษณะที่สองนะ คนที่เป็นคนดีๆคนนี้นะ อ่า จะทำอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นเก้าดาบนะครับ อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยนะ คนคนนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเยอะนะ เขามีโอกาสจะ เอ่อ เข้าหาคุณเองด้วยซ้ำไปนะ คือเขาไม่ ไม่ถึงขั้นจะต้องทำอะไรเยอะอะ เขาไม่ได้คาดหวังอะไรกับใครเลยอะ อืม แต่เขาเป็นคนผู้เป็นผู้ให้อะ แล้วเนี่ยคุณเองก็เพียงแค่อยู่ข้างๆเขา ไม่หนีไปไหน มีความชัดเจนในความรัก ไม่ทำให้เขาทุกข์ใจ เออ ไม่ทำให้เขาไม่สบายใจ สร้างความสุขซึ่งกันและกัน เป็นพื้นที่ที่เขารู้สึกปลอดภัย เป็นพื้นที่ที่เขารู้สึกมีความสุขเนี่ย ไซส์สองเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะจริงจัง ค่อนข้างจะจริงใจกับคนที่รักเขาจริงจังกับเขาด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่สามนะครับ เป็นอย่างไร ดูซิ นิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นต่างประเทศนะครับ อืม คือเขาเป็นคนเก่งนะ เออ มีคำพูด มีการเจรจาที่ดีนะ เออ พบปะผู้คนนะ การเจรจาการพูดคุย ทำ ทำงานอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ว่าจะพูดอะไรก็มีแต่คนเชื่อ มีแต่คนรับฟัง มีแต่คนทำตามที่เขาพูดด้วยซ้ำไปนะครับ ทัศนคติเราเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นการศึกษานะครับ อืม คือเขานะ พออยู่ภายนอกนะ คนรอบข้างเนี่ย โอ้ ทุกคนต้องฟังเขา แต่เขาเป็นคนฟังแฟน <laughs> คือเขาก็เป็นคนที่เหมือนแบบไม่ถือยศถืออย่าง ไม่ถือตัว เออ ในเรื่องของความรักเขาก็พร้อมจะรับฟัง เออ เป็นคนง่ายๆสบายๆเลยแหละนะ เออ มันเหมือนเขาเปลี่ยนไปอีกหน้ามือเป็นหลังมือพอมาได้รักใครสักคนเนี่ย มาก็ได้ทุกอย่างเต็มที่ทุกอย่างเลยนะครับ พร้อมที่จะทุ่มเทหรือสละ เอ่อ เวลางานเวลาอะไรก็ตาม ถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ย เขาพร้อมเต็มที่อยู่แล้วนะครับ มาดูซิว่าแล้วเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่คือว่าเขาเป็นคน จริงๆเขาเป็นคน introvert นะ จริงๆเขาชอบที่จะมีความสุขในพื้นที่ของเขามากกว่า แต่ก็มันไม่ ไม่ถึงขั้นที่จะเข้าหาใครไม่ได้เลยอะ เออ มันก็ไปได้ แต่ถ้าเลือกจริงๆแล้วเนี่ย เหมือนอยากปล่อยตัวเกษียณนะ <chuckles> อยากปล่อยตัวอย่างมีความสุขที่ตัวเองคิดเอาไว้ อยู่กับแฟน อยู่กับความรัก อยู่กับคนในครอบครัว แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่าอายุเขาล่ะ มากกว่าน้อยกว่า หรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุน้อยกว่าคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ หากคุณอยากจะครองใจคนลักษณะนี้นะครับ จะทำอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็น ราชาถือเหรียญนะครับคนคนนี้ค่อนข้างจะมีเหตุและผลนะเออแล้วก็เอ่อในเรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของการที่เขาต้องตัดสินใจนะต้องตัดสินใจเยอะเหมือนกันแล้วก็มันเหมือนเป็นการที่มันต้องเปิดเผยนะเปิดเผยความเป็น ตัวตนนิสัยนะความเป็นอยู่ของซึ่งกันและกันเยอะๆนะพอมันได้คว้าใจแล้วเนี่ยเออเขาก็พร้อมเปิดใจอยู่แล้วแต่แรกๆนะอาจจะยากนิดนึงนะในเรื่องของการเข้าหาการเปิดใจเพราะว่ามันต้องดูเยอะอย่าเพิ่งไปรีบร้อนก็แล้วกันนะครับคนลักษณะนี้นะครับ มาดูซิว่าทั้งสามลักษณะนะครับจะเจอที่ไหนได้บ้าง หนึ่งไพ่ขึ้นศิลปะนะเอองานศิลปะนะมีโอกาสได้ไปเจอตามแกลเลอรี่ต่างๆนะการจัดแสดงโชว์ภาพศิลปะภาพถ่ายเออต่างๆเกี่ยวกับงานศิลปะทั้งหมดทั้งมวลนะได้เจอคนนี้นะได้ไปได้ทั้งคนที่ไปรับชมเออไปได้ทั้งศิลปินได้ด้วยนะเออศิลปินเกี่ยวกับวาดภาพเออ ต่อมา ไพ่ขึ้นสายมูนะโอ้โหใครในห้องตรงนี้นะ ได้ไปมูตามสถานที่ท่องเที่ยววัดวาอารามเทวสถานนะได้เจอคนคนนี้นะจากการที่คุณไปมูนั่นแหละ สามไพ่ขึ้นรับจ้างนะโอ้โห อ่ามีโอกาสเจอคนคนนี้นะจากการที่คุณอ่าไปรับงานรับจ็อบเล็กๆนะเออไปเจอคนนั้นคนนี้ไปสมัครงานไปเจอในจ็อบจ็อบหนึ่งนะไปร่วมธุรกิจร่วมหุ้นบางอย่างเออเจอคนนี้ร่วมหุ้นด้วยกันนะระยะสั้นๆนะเออได้คุยได้พูดคุยได้ทำความรู้จักแล้วก็เป็นกลายเป็นคนรู้ใจได้เช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่ควรระวังนะครับดูซิว่าเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นฤาษีนะครับอืมเขามาขอความช่วยเหลือนะเออมามามาที่พึ่งพิงพึ่งพิงนะเออมาที่พึ่งพิง ไพ่ขึ้นเป็นความลับนะแล้วเขาบอกคุณไม่หมดด้วยนะเหมือนเขาพยายามจะมาหาผลประโยชน์บางอย่างกับตัวคุณแล้วก็มันเหมือนมีเรื่องบางเรื่องที่เขาไม่ยอมพูดแต่มันเป็นผลเสียกับตัวคุณเหมือนกันนะ แล้วก็เนี่ยไพ่ขึ้นตัวกระแดงเนี่ยนะมันเหมือนเขาพูดไม่หมดแล้วก็มันทำให้เหมือน พยายามที่จะปอกลอกคุณนะเออทำอย่างนี้ดีนะเออทำนี้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะเหมือนมาโปรยเสน่ห์ใส่คุณเหมือนกันนะเพื่อที่จะให้คุณรู้สึกหลงไหลคุณรู้สึกแบบเออใจอ่อนอะไรเงี้ยแล้วพอ ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขาก็จะหนีห่างหนีห่างหนีห่างไกลจากคุณไปแล้วก็รวมไปถึงเอ่อเขาก็มีโอกาสจะ รูดเงินรูดทองคุณไปเหมือนกันนะเออต้องระวังว่าไพ่ขึ้นเป็นตกแรงเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวเหมือนกันอ่ะแล้วจะทำอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับอืม คุณต้องมีความเข้มแข็งนะเออคุณต้องมีจิตใจที่ เข้มแข็งเยอะๆมากๆเพราะว่ามัน สิ่งที่มาเนี่ยมาหลอกเลยแหละนะครับแล้วก็เหมือนช่วงแรกเนี่ยมาดีมากเออมาดีไม่เหมือนไม่มีประสงค์ร้ายอะไรเลยนะแต่พอไปมาๆมันเริ่มแหม่งๆถ้าคุณรู้สึกแหม่งๆรู้สึกแบบเฮ้ยมันไม่ได้แล้วก็ต้องออกจากความสัมพันธ์นั้นเลยนะอย่าไปยื้อนะว่าเขาคงเป็นคนดีแหละอะไรเงี้ยถ้าความคิดแรกของคุณคิดว่าเฮ้ยใช่เนี่ยก็ควรออกดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะมีเรื่องพัวพันเรื่องเสียเงินเสียทองเรื่องปัญหาเข้ามาค่อนข้างเยอะด้วยเช่นกันนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ